สวัสดีครับคุณผู้ชมพบผมอีกแล้วนะครับกับนายอัมแมนโฟโต้ที่จะมาพูดคุยเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับวง BNK48 แล้วก็วง ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท อีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้เห็นผมใส่เสื้อตัวนี้อยู่เนี่ยแฟนคลับพันธุ์แท้ของวง BNK48 แล้วก็แฟนคลับของน้องเนี่ยน่าจะทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าเป็นเสื้อของใครนะครับก็เป็นเสื้อของ น้องอุ้มณัชชากฤษดาสิมะอดีตสมาชิกรุ่นที่สองของวง BNK48 นั่นเองนะครับก็ ไม่ได้พูดถึงน้องมาได้สักพักใหญ่ๆแล้วนะครับครั้งสุดท้ายที่ทำคลิปเขียนบทความถึงน้องนี่น่าจะช่วง ก่อนวันคริสต์มาสที่น้องทำโปรเจกต์ งานคอไซขึ้นมานะครับก็นานแล้วนะครับวันนี้ก็มีโอกาสได้ทำคลิปเขียนบทความพูดถึงน้องกันอีกครั้งนะครับเพราะว่า เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยน้องมา ไลฟ์ทาง ไอ จี ให้พวกเราแฟนคลับของน้องได้รับชมรับฟังกันอีกครั้งแล้วผมก็รู้สึกว่า เออมานั่งคิดคิดดูเนี่ย ไลฟ์ของน้องอุ้มเนี่ยเป็นไลฟ์ที่ต้องบอกว่าเป็นไลฟ์คุณภาพ มากๆจริงๆนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าน้องอุ้มเนี่ยเป็น member ตอนนี้น้องเป็นอดีต member แล้วแหละแต่เมื่อก่อนเนี่ยน้องเป็น member ของวงอีกคนหนึ่งที่แจ้งเกิดจาก การไลฟ์ทางแอปพลิเคชันเลยก็ได้นะครับ แล้วก็ ถ้ายังจำกันได้เนี่ยตอนน้องอุ้มเข้ามาใหม่ๆเนี่ยบุคลิกของน้องจะ เงียบๆนะครับไม่ค่อยพูดเท่าไหร่ก็จน เพื่อนๆพี่ๆ member ในวงเนี่ยเขาก็ตั้ง ฉายาให้น้องให้น้องอยู่ใน unit แม่ชีกับน้องนิวนะครับซึ่ง ต่อมาเนี่ย อ่าพอ น้องมีโอกาสได้ไลฟ์ เข้าจริงๆเนี่ยเราก็เห็นเลยว่าน้องก็เป็นเด็กที่ พูดเก่งมากๆคนหนึ่งแล้วก็ฉลาดมากๆทุกคนหนึ่งเลยนะครับไลฟ์ของน้องเนี่ย สนุกมากๆนะครับไม่ได้เงียบสักเท่าไหร่เหมือนอย่างที่เราเห็น เวลาน้องอยู่ในตู้ปลาอะไรอย่างนี้นะครับซึ่งน้องก็ให้เหตุผลว่า ที่ตอนอยู่ในตู้ปลาอะไรเงี้ยน้องไม่ได้พูดเท่าไหร่เพราะว่า น้องไม่อยากพูดแทรกใครนะครับ พอ คือเห็นเขาพูดกันอยู่แล้วน้องจะพูดมันก็เหมือนไปพูดแทรกเขาน้องก็รู้สึกว่าเออมันไม่ดีมันเสียมารยาทน้องก็เลยรอให้เขาพูดจบดีกว่าแล้วพอน้องจะพูดเนี่ยเขาก็เปลี่ยนเรื่องกันไปแล้วก็เลย ประมาณอย่างนั้นนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับก็ถือว่า ผมชื่นชมในความเป็นเด็กมีมารยาทของน้องอุ้มมากๆนะครับแล้วก็ในไลฟ์เนี่ยที่ผมว่าผมชอบไลฟ์ของน้องอุ้มมากๆเนี่ยเพราะว่ามันมีเหตุผลประมาณ สองสาม ข้อที่ผมอยากจะพูดถึงนะครับข้อแรกเลยก็คือ ไลฟ์ของน้องเนี่ย มันสุภาพมากๆนะครับเป็นไลฟ์ที่ ไม่รู้ดิคือคือผมฟังแล้วผมรู้สึกว่าผมมีความสุขในการฟังไลฟ์ของอุ้มเพราะว่าน้องเป็นคนที่ เลือกใช้ภาษาเลือกใช้คำพูดที่มันฟังดูแล้วมันสบายหูนะครับมันดูสุภาพมากๆนะครับแล้วก็น้องเวลาพูดกับแฟนคลับน้องมีหางเสียงทุกคำเลยนะครับ มีพูดค่ะอะไรประมาณนี้ทุกคำนะครับทุกประโยคเลยนอกจากนั้นแล้วเนี่ย ในส่วนของ อ่า การใช้สรรพนามเนี่ยต้องบอกว่า ผมชอบอ่ะคือ ผมไม่ชอบ member ที่พูดว่าฉันแก่ เรียกคุยกับแฟนคลับแล้วเรียกว่าฉันแก่ฉันแก่คือ เหมือนกับว่า ไม่รู้ดิผมบอกไม่ถูกนะแต่ว่าคือแฟนคลับอ่ะมันมีหลายรุ่นหลายหลาย หลายวัยใช่ไหมครับน้องอุ้มเขาก็ทราบดีว่าเออแฟนคลับของน้องส่วนใหญ่ก็มีหลากหลายวัยมีทั้งเด็ก กว่าน้องทั้งอายุเท่าน้องทั้งที่โตกว่าน้องก็มีอยู่เยอะ นะครับน้องก็วัดได้จากเวลาที่มีแฟนคลับมางานจับมือน้องมางานแฟนมือน้องนี่แหละน้องก็รู้อยู่นะครับน้องก็เลย ใช้สรรพนามเรียกตัวเองว่าหนูตลอดนะครับจะไม่เรียกว่าฉันเรียก แฟนคลับว่าแกเด็ดขาดนะครับก็รู้สึกประทับใจในสิ่งที่น้องเป็นมากๆนะครับน้องในไลฟ์น้องสุภาพยังไงนอกไลฟ์น้องก็สุภาพเช่นกันนะครับน้องเวลาเจอแฟนคลับอ่ะใคร ตามน้องเนี่ยตอนน้องอยู่ในวงเนี่ยตอนนั้นน้องออกมาเจอแฟนคลับน้องยกมือไหว้สวยตลอดเลย นะครับแล้วก็ไม่ใช่แค่เวลาออกสื่อเวลาออกงานเท่านั้นนะผมเดินเคยเดินสวนน้องโดยบังเอิญน้องเห็นผมน้องก็ยกมือไหว้เหมือนกันคือแบบโอ้โหประทับใจมากๆนะครับเรื่องที่สองเนี่ย ในละที่ผมประทับใจในไลฟ์ของน้องอุ้มมากๆเลยก็คือไลฟ์ของน้องอุ้มเนี่ยจะนำเสนอแต่ สิ่งดีๆตลอดเวลานะครับน้องพยายามควบคุมให้ ไลฟ์ของน้องไม่ใช่เป็นไลฟ์สาย dark สายด่าแต่เป็นไลฟ์ที่แบบ มีแต่สิ่งดีๆที่มาพูดคุยกันนะครับน้องก็จะมาหาเรื่องราว นู่นนี่นั่นมาเล่าให้ฟังนะครับ แล้วก็ ต้องบอกแหละว่า มันเป็นไลฟ์ที่ฟังเพลินมากๆนะครับน้องไม่ไม่มาไลฟ์ด่าใครไม่มาอะไรมาโชว์เก๋าอะไรทั้งนั้นนะผมรู้สึก ประทับใจนะครับคือ ถ้าใครโดนน้องอุ้มด่าเนี่ยผมว่าต้องพิจารณาตัวเองจริงนะว่าเป็นคนแบบไหนนะครับก็ สรุปคือไลฟ์ของน้องอุ้มเนี่ยน้องพยายามคุมโทนได้ดีมากๆพยายามหาสิ่งดีๆมานำเสนออยู่ตลอดเลยนะครับส่วนหนึ่งต้องบอกว่าตั้งแต่ข้อที่แล้วและเรื่องของความสุภาพอะไรของน้องเนี่ยก็ได้มาจากการอบรมของ คุณพ่อคุณแม่คุณย่าของน้องนะครับครอบครัวของน้องนะครับข้อนี้ก็เหมือนกันนะครับ คุณพ่อคุณแม่คุณย่าครอบครัวของน้องก็อบรมให้น้อง พูดแต่สิ่งดีๆนำเสนอแต่สิ่งดีๆอยู่ตลอดเวลานะครับนอกจากนั้นแล้วน้องก็ เป็นหนอนหนังสือคนหนึ่งด้วยนะครับก็ไปหาหนังสือความรู้ต่างๆมาอ่านเพิ่มเติมเยอะแยะมากมายนะครับบางทีก็หนังสือในบ้านนี่แหละเรื่องพวกหนังสือนิทานอะไรที่คุณพ่อเขาซื้อเก็บไว้ในตู้น้องก็หยิบมาอ่านนะครับบางทีก็ เอามาเล่าสู่กันฟังกับแฟนคลับมานั่งอ่านนิทานให้ฟังกันเนี่ยผมแบบโอ้โหประทับใจมากๆเลยนะครับเป็นไลฟ์ที่ ไลฟ์น้ำดีมากๆนะครับสำหรับน้องอุ้มนะครับแล้วก็ ข้อสุดท้ายที่ผมประทับใจในไลฟ์ของน้องอุ้มมากเลยก็คือ ไลฟ์ของ น้องอุ้มอ่ะเป็นมีความเป็นกันเองสูงมากๆนะครับคือน้องก็ เล่าเรื่องเล่านู่นเล่านี่หาเรื่องมาเล่าได้อย่างสนุกสนานมากๆนะครับอย่าง ไลฟ์ล่าสุดน้องก็ เล่านู่นนี่นั่นมากมายนะครับก็ลองไปหาฟังย้อนหลังได้นะครับน้องน่าจะ save ไลฟ์ไว้นะผมไม่แน่ใจแต่แบบผมฟังเพลินมากๆเลยน้องมาเล่า เรื่องเกี่ยวกับอ่า คุณพ่อตอนนี้ก็สนใจแต่น้องหมากับน้องเม่นนะครับก็ลืมอาจจะลืมลูกไปแล้วหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเราก็ฟังแล้วก็สนุกดีนะครับฟังเพลินดีบางทีน้องก็มาเล่าเรื่องวิธีการเลี้ยงต้นไม้เรื่องการเรียน อย่างนั้นอย่างนี้นะครับก็เล่าไปเรื่อยๆเลยเหมือนเรานั่งฟังไอ้น้องสาวคนหนึ่งมาเล่าเรื่องเปิ่นๆเด๋อๆเรื่องนู่นเรื่องนี้ให้ฟัง ที่สนามหญ้าหน้าบ้านอะไรอย่างนี้นะครับแต่สิ่งที่ ผมประทับใจในตัวน้องอุ้มมากที่สุดเลยคือน้องพยายามคุมโทน คุมให้ไม่ให้สนิทกับแฟนคลับจนเกินงามอ่ะคือ ก็สนิทกันได้ในระยะหนึ่งแต่ว่าเมื่อสนิทกันเกินจนเกินงามอะไรเงี้ยมันก็ไม่เหมาะไม่ควรน้อง น้องทราบดีอยู่แล้วว่าอะไรเป็นอะไรนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ ผมประทับใจมากๆนะและน้องไม่ได้เป็นอย่างนี้มาตั้งแต่ช่วงที่ออกจากวงแล้วด้วยนะผมคือน้องเป็นแบบนี้มาตั้งแต่ตอนอยู่ในวงแล้วนะครับน้องจะ วางตัวได้ดีมากๆนะครับเผลอๆจะตั้งแต่ก่อนเข้าวงด้วยนะครับสิ่งนี้มันน่าจะสะสมมาตั้งในช่วงระยะเวลาหลายปีนะครับก็ ชื่นชมในตัวน้องอุ้มมากๆนะครับน้องเป็น ไอดอล ที่สมบูรณ์แบบจริงๆนะครับเป็นไอดอลที่ดีมากๆไม่ว่าน้องจะอยู่ในสถานะใดก็ตามสถานะอุ้ม BNK48 หรือว่า สถานะอุ้มณัชชากฤษดาสีมาน้องทำหน้าที่ของไอดอลได้อย่าง ยอดเยี่ยมมากจริงๆนะครับก็ ฝากเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะครับส่วนผมก็ เป็นโอชิของน้องตลอดไปอย่างแน่นอนนะครับอ่าสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ